ฝ้ายฟูมิตซูป้ายแดง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ฝ้ายอยู่กับรถกระบะแคปไททันนะคะ แต่งหล่อๆสไตล์ออฟโรดคันนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชมว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างไปชมกันค่ะ คันนี้ค่ะเป็นกระบะแคปไททันตอนเดียวแต่งออฟโรดนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วหล่อมากๆเลย เดี๋ยวฝ้ายพาไปชม พี่ๆมาชมค่ะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ ได้ติดตั้งตัวอักษรเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำได้อย่างโดดเด่นมากๆเลย แต่พี่ๆบ้านไหนที่ไม่ชอบตัวอักษรสีแดงนะคะ ก็สามารถติดเป็นตัวอักษรสีเงินโครเมียม หรือว่าชอบสไตล์ดุๆนะคะ ก็ใส่เป็นตัวอักษรสีดำด้านไปเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ช่องระบายอากาศใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ รถคันนี้ได้ใส่กันชนเหล็กของ ที ดับเบิลยู ไอ แบบยื่นนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงสองห่วงสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอนะคะ กันชนเหล็กยังมีไฟสปอตไลท์สองดวงแบบนี้ให้อีกด้วยค่ะ ตากล้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยกระจังหน้าเดิมๆนะคะ ไม่ได้ถอดออกนะคะ ใส่กันชนเหล็กด้านหน้านะคะ ยึดกับตัวรถด้านล่างเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่เอาไปใช้งานในไร่ในสวนนะคะ เจอตอไม้นะคะ กันชนหน้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าปกป้องตัวรถได้ใน step หนึ่งเลยค่ะได้ใส่ซุ้มล้อแบบหมุดสไตล์ออฟโรดมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ใส่ยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยางโหดๆแบบนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนนเลยค่ะ ด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ได้ใส่คอกเหล็กของ Outlander ค่ะ ทรงสวยแข็งแรงทนทานมากๆเลย นี่เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆขามีกล้องมองหลังแสดงภาพพร้อมกับหน้าจอด้านหน้านะคะ และยังไม่พอนะคะ มีกันชนมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ นี่แต่ว่าฝ้ายยังได้ติดตั้งเซ็นเซอร์นะคะ เพิ่มให้อีก สอง จุดเลย เวลามีสิ่งกีดขวางด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานพร้อมกับเสียงเตือนให้เรารู้สึกถึงความปลอดภัยค่ะ ภายในค่ะ นี่ภายในกว้างมากๆเลย ฝ้ายชอบมากๆเลยค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งหมดแล้วนะคะ นี่หน้าจอด้านหน้านะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะคะ สามารถรองรับบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่ฝ้ายชอบในรถกระบะแคปรุ่นนี้นะคะ นี่ภายในด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เวลาที่มีเด็กปู่ย่าตายายนะคะ ไปเที่ยวได้ด้วยทำงานได้ด้วย และใครที่อยู่ภาคอีสานเหมือนฝ้ายนะคะ ไปดูหมอลำนะคะ สามารถบรรทุกคนได้เยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับพี่ๆบ้านไหนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ไปเที่ยวได้ด้วย บรรทุกของได้ด้วย เอาไปค้าขายนะคะ ต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะคะ ฝ้ายแนะนำเป็นรถรุ่นนี้เลยกระบะแคปนะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับชุดแต่งเต็มคันสวยๆไปเลย และฝ้ายยังมีดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดให้ลูกค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ซื้อรถกับฝ้ายปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝ้ายมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และมีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ นั่งรอรับรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาฝ้ายตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ